สวัสดีค่ะ ช่องเมียนากับตาสอนนะคะ วันนี้นาจะมาผัดกระเพรานะ วัตถุดิบก็มีหมูบด พริกน้ำไม่ได้ตำนะอันนี้นะหั่น กับกระเทียมสับ มะเขือเปราะ แช่น้ำหั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น พริกขี้หนูนะไม่ได้พริกชี้ฟ้าเพราะอยากเผ็ดๆอันนี้ก็มีโฮเยาก็คือน้ำตาลซีอิ๊วแล้วก็ น้ำมันหอย แล้วมีไข่ลูกนึงจะทำเป็นไข่ดาวแล้วก็มีใบกระเพรา แต่ก้าเขาก็แบบเอาเช้าหลาดๆนี่ก็ไฮปอกหอ โฮเยา โทไมซีเยาทอง นี่ก็หยกซอย นี่ก็ ลาจิ้วถงไม้ก็ที่ชินหยง ถงไม้ไอ้ก้าใจลาจิ้ว 睇下我哋點炒。พริกเป็นหอมแล้วค่ะ เลือกเลย 炒一炒佢 เกลือใส่นะคะ ปิดไฟนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะผัดกระเพราสูตรยายนา น่าอร่อยไหมคะ 搞掂晒呢個辣少少嘅，我哋叫ผัดกระเพรา多謝大家ขอบคุณมากๆค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดติดตามให้น้องนาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วค่ะผัดกระเพรายายนากับตาสอนนะคะ ว้าน่ากินมากเลยอันนี้คือสูตรยายนาเองแต่พี่ๆเพื่อนๆอาจจะผัดยังไงก็ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะ อันนี้สูตรของนาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ